สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเด้อ มาแซ่บๆนำกันคือเก่าค่ะพี่น้อง แซ่บๆฮาๆม่วนๆค่ะพี่น้อง กินหลายคนค่ะ
มันหยัง
โปรโมชั่นพิเศษ ยำหินจ้า
คืออย่างเดียว
มีหลายอย่างนะคะพี่น้อง แกงปลาแห้ง ใส่อิหยังก็
ผักหอม
ใส่ผักหอมแล้วก็ใส่มะอือฝรั่งค่ะพี่น้อง นั่นก็ตำบัว นี่หม่ำแปงค่ะพี่น้อง นั่นต้มซี้นค่ะพี่น้อง ทอดปลาแห้ง ปิ้งปลาแห้งนะพี่น้อง มาแซ่บๆนำกัน หม่ำแปงกินกับหมากเผ็ดสดแซ่บค่ะพี่น้อง หลายคนแซ่บๆค่ะพี่น้อง หนาวกลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้อง บ้านพี่น้องหนาวอยู่บ่น้อ ทางพี่หนาวแล้ว ใส่เสื้อกันหนาวเบิดทุกคน โต
แพงตัวนะ
โตโซะโตเซาะอยู่ค่ะพี่น้อง
300
คนลมบีบีได้บัด
ทั้งหนาวทั้งลมเย็นๆ
มาด้วยผู้ใดบ่กินตำบัวก็มาให้
เผ็ด <laughs> ตำบัวก็เผ็ดพี่น้อง ผู้ใดบ่ได้กินพอฮ้องพอไห้เพิ่นว่า คันได้กินแห้งเผ็ดตื่มพี่น้องเอ้ย
แม่ก็ลูกไผ่ลูกคนเมื่อกี้ เจ๊เขาตี้
อันนั้นรู้ไหมเหรอ
เผ็ดจนฟ้าปิ้ง เผ็ดแห้ง
เผ็ดแห้งมันเผ็ดเห็นเนาะ เผ็ดหนักเลย แม่พูดเอาดอกผักบัวมาเมื่อวาน
เขาก็เห็นอยู่แล้วมา
จักบ่จัก มันสามารถเห็น ไม่แหวะมาครับ
ยายทวดไปเลยของเจ้ามาบ่
เป็นหัว เอาลกมา
โอ้ ที่เอามาให้ค่ะ แนวมันค่ะ เขาเจ้าเอาแนวมาให้ปลูก
แล้วมาจัก เฮ็ดเป็นพากิน ต้มละน้ำแกง
เอาไม้มาฟาดของเราหล่นมากเลย ไม่แย่ปากของเรา
ก็ขอขอบคุณเด้อพี่น้อง ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปให้ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สุดใจหน่อยเด้อค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะ
ดื้อไป